จะจะจะออกรายการโหนกระแสแล้วก็จะรับที่นั่นเลย
อ๋อคือวันจันทร์ไปรับที่นู่นเลยโอเค
ครับ อ่าครับครับพอดีผมผมมีศาลที่จังหวัดสระบุรีก็เลยไม่สามารถที่จะไปได้นะครับต้องเดี๋ยวอาจารย์เดชาช่วยกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะอันนี้จะยื่นเลยหรือเราเรา
อาจจะยื่นเลยครับจะยื่นเลยคือคือหนังสือเนี้ยจะยื่นเพื่อให้พนักงานสอบสวนอายัดศพแล้วก็ก็อยู่ที่ทางพนักงานสอบสวนจะอนุญาตหรือเปล่านะครับพวกเราก็ต้องช่วยกดดันกันสักนิดหนึ่งนะครับก็ก็ช่วยช่วยหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ที่ว่าเขาจะอนุญาตหรือเปล่าครับ
โอเค เออ แต่จริงๆพนักงานสอบสวนก็ไม่ได้อายัดศพไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้เรายื่นในฐานะเราเป็นผู้เสียหายนะครับ
จะขอเปลี่ยนสถานที่
อ่าคือคือตัวนี้เดี๋ยวเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเขาพิจารณาอีกทีหนึ่งเรามีหน้าที่ยื่นก่อนแต่ละเราก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เขาอนุญาตนะครับเราจะได้เดินหน้าต่อไปนะครับ
แล้วเราประสานทางที่นิติวิทยาศาสตร์ที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตหรือยังครับ
เดี๋ยวตอนนี้ผมจะมีหนังสือจากท่านอาจารย์เดชานะครับอีกอีกฉบับหนึ่งนะครับซึ่งท่านจะไปยื่นวันจันทร์เพราะวันนี้เป็นวันหยุดราชการ
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวท่านพอดีผมติดศาลที่จังหวัดสระบุรีก็เลยมอบให้กับท่านอาจารย์เดชาไปมอบแทนไปยื่นไปยื่นแทน
อะไรทำอะไรทำให้ถึงต้องมีการมาขอชันสูตรศพ
มันเป็นความลับทางทางคดีพอสมควรนะครับเราเราสงสัยหลายๆอย่างแล้วก็คุณแม่ก็สงสัยหลายๆอย่างหลังจากเมื่อคืนนี้ผมได้อธิบายแล้วก็มีหลักฐานต่างๆให้คุณแม่ดูคุณแม่ก็ได้ได้ตรวจเช็คแล้วก็เมื่อคืนนี้เราก็เครียดพอสมควรผมเองบอกว่าทำงานดึกๆก็ทำให้คุณแม่เปลี่ยนใจนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม แสดงว่าคุณแม่ได้เห็นภาพบาดแผลอะไรตามร่างกายน้องชัดๆใช่ไหมคะ
คือคือตรงนี้ต้องต้องต้องขออนุญาตมัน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 เป็นการไม่ดีที่เราจะมาเปิดเผยตรงนี้นะครับรู้แต่ว่าคุณแม่โอเคแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปยื่นก่อนเดี๋ยวจะไม่ทัน
โอเคค่ะ
นะครับขอบคุณครับ
ต่างๆที่ไปไปสืบไปค้นหามา ถ้าไม่มีสืบ พวกเราจะไม่เห็นอะไรเลยครับเราจะต้องฟังนิทานหรือเปล่าเราไม่รู้ครับ
นี่ถ้าไม่มีพี่เต้เราก็ไม่รู้หลักฐานทางกล้องเลยนะครับ ตำรวจไม่เคยมีให้ดู พี่เต้หาได้ทุกวัน
ตำรวจไม่ทำอุบัติเหตุหรือว่าเป็นฆาตกรรมอำพรางครับแล้วความเร็วต่างๆโดยการที่ตำรวจออกมาพูดก่อนหน้านี้ครับ
คือคือจะเป็นอะไรไม่ไม่รู้นะแต่ที่รู้ๆคือ น้องไม่สมควรที่จะได้รับ การ ที่ ต้นเหตุมาจากการฉี่ลงเรือการฉี่แล้วเสียชีวิตคือมันไม่ใช่เหตุ
ไป
น่ะอุบัติเหตุเพราะสาเหตุการฉี่เรารู้สึกมันรับไม่ได้อะ ความเป็นธรรมให้กับน้องก่อน เสียชีวิตทั้งทีน้องลำบากมาเยอะแต่น้องต้องมา มามามารับแบบเนี้ยผมผมคิดว่ามันไม่มีความเป็นธรรมกับน้อง
ประเด็นหลักๆเลยคุณพี่เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่น้องไปนั่งฉี่
มันเป็นไปไม่ได้ครับ เรือเรือแบบนั้น
ใครจะไปนั่งฉี่
วิ่งเร็วขนาดนั้นใครจะไปนั่งฉี่ครับแต่ว่า สิ่งที่เราเห็นเราฟังมาคืออุบัติเหตุเกิดจากการไปฉี่ที่เรือทำธุระเสร็จ น้องล่วงไปขับเรือสะดุดมันมันไม่สมเหตุสมผลที่น้องจะได้ต้องรับแบบนี้ครับ ชีวิตนางน่าสงสารมากครับที่เราติดตามดูอยู่ครับ
จากการติดตามคดีมา
ยังไม่สามารถได้
ครั้งนี้เนี่ย
จิตใจเราพิจารณา
พบว่าเป็นอุบัติเหตุ
ที่ดี
หรือว่าความประมาทไม่เกี่ยวกับฆาตกรรมนะครับแต่ว่าเมื่อวานที่ผ่านมา
ว่า
ก็จะมีพนักงานสอบสวนก็ได้มีการขอขมา คุณแม่แตงโมนะครับว่าช่วงหลัง
ความ
ที่เรา
สรุป แล้วพวกเขา
เรารู้เลย
ที่
ที่สอง
สอง ด้านนอก
ครับ
ว่า
บิดา
คดี
แตงโม